สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าถึงผลงานประสบการณ์และศาสตร์ความรู้วิชาฮวงจุ้ยของปรมาจารย์วรัทนัทอัศกุลโกวิทนะคะ
อืม
วันนี้เราก็ Worldwide อีกที่หนึ่งนะคะ อีกแห่งหนึ่ง
อืม
เราอยู่ในเมืองอี้อูนะคะมณฑลเจ้อเจียง
อืม
เพราะว่า ก็ เมืองอี้อูเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองเศรษฐกิจสำคัญนะคะ
อืม
แล้วก็ในปี 2564 เนี่ยก็ประกาศถูกได้รับการประกาศให้เป็นเมืองที่จะเป็นศูนย์กลางสินค้าเบ็ดเตล็ดโลกนะคะอันนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ยกระดับการพัฒนาเมืองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ
อืม อืม
จะว่าไปแล้วก็เป็นเมืองที่อยู่เป็นที่ราบระหว่างในหุบเขาเหมือนกัน
อืมอืม
ล้อมรอบด้วยหุบเขา แล้วก็หุบเขาที่จริงๆด้านหลังนะคะ ถ้าอากาศดีๆเนี่ยก็อยากจะให้เห็นนะ
อืม
เป็นภูเขาสูงแล้วก็ซ้อนกันหลายชั้นนะคะ
อืม ก็นี่แหละ
ถ้าอากาศดีๆเนี่ยจะเห็นแบบว่าหลั่นกันหลายชั้น แล้วก็อยู่ประมาณทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองด้วย
นี่ก็ อืม ก็ปกติที่ราบของจีนก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคล้ายๆ
ค่ะ ที่ราบกว้างใหญ่
บางอย่าง เหมือนอย่างที่เราไปซีอานก็จะประมาณนี้เห็นภูเขาแต่ว่าเขาคนจีนเขามีความบอกนะ
ค่ะ ยังไงคะ
เห็นภูเขาเนี่ยไม่ใช่คิดว่ามันอยู่ใกล้ๆว่าขี่ม้าไปเนี่ยม้าตายยังไม่ถึงเลย
อ๋อ เขาเรียกว่าเหมือนซื้อหมานะคะ
เออ
ก็คือว่าเหมือนเห็นด้วยตาจะใกล้แต่วิ่งไปเนี่ยม้าตายยังไม่ถึงเลยนะคะ
อืม
อันนี้คือการเปรียบเทียบนะ
เออก็
พูดง่ายๆ
มันไกลมาก
เอามันก็จริงนะเพราะว่า
แล้วภูเขามันลูกใหญ่
ใช่ภูเขาลูกใหญ่ คือ
อืม
ภูเขาด้านหลังเราเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะคะ แล้วก็อากาศดีเนี่ยจะถ่ายรูปให้ดูว่า
อืม อืม
ซ้อนกันไม่น้อยกว่า3ชั้นนะเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยท่านอาจารย์บอกว่าเวลาภูเขาเหมือนที่เราเห็นภูเขาที่บ้านภูเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อืม
เราเห็นเนี่ยเหมือนเป็นลูกเดียวแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ
อืมอืมเนี่ย
ก็คือมี2ลูกซ้อนกัน3ลูกซ้อนกัน
อืมนั่นแหละเขาถึงบอกว่ามันเป็นเทือกไงเป็นเทือกเขามันก็จะมีแนวเขาที่เป็นแบบเนี้ย
ค่ะ ใช่
แล้วแต่ละขามันเนี่ยมันก็ยิ่งเหมือนตะขาบ
คือขาเนี่ยหมายถึงเชิงเขาที่อันนี้ออกมานะลักษณะ
เออ
เมื่อวานป๋าถ่ายรูปลง Facebook ตัวเองใช่ไหมคะภูเขาที่เขาเขียนติดไว้ในห้อง
อืม อืมอืม
อันนั้นก็น่าจะจำลองมาจากทิวทัศน์แถวนี้แหละนะคะ
เออ มันก็ไม่ค่อยเหมาะมันมีรูปน้ำด้วย
<laughs> เฮ้ย ดูแล้ว อ๋อ นั่นไงน้ำตกนะคะ ท่วมหัวอยู่
เออก็เอาเขาทำฮวงจุ้ย
นอนหลับสนิทไหม <laughs>
มานี่ต้องเสียตังค์ไม่เสียตังค์ไม่ได้เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองค้าขายจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่เคยเห็นนะใครเคยไปกวางเจาแล้วไปดูขายส่งที่นู่นแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันใหญ่โตมันเยอะแยะ
ถูกต้อง เสียเงินเยอะจริงๆ ค่ะ ได้แค่1/10ของที่นี่แหละ
เออมาที่นี่แล้วไอ้นั่นแบบเป็นขี้ประติ๋วเลย
นะ ใช่
นี่ เดินขาลากมา2 วันแล้วยังอยู่แค่ตึกเดียวอยู่เลย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเวลาเข้าไปข้างในมันเหมือนกันหมดนะแล้วเราก็เห็น่ว่าเอ๊ะเหมือนมันก็มีอยู่แค่นี้นะแต่เดินไปทีไรก็เดินไปเรื่อยๆมันไม่จบสักทีหนึ่ง
ก็ ใช ใช่แล้วข้อสำคัญที่สุดเนี่ยใน
อืม
เราเนี่ยไปได้แค่เขตเดียวเองนะคะก็คือเขตหนึ่งเขามีทั้งหมดเนี่ยสี่เขตนะคะหนึ่งสองสามสี่ในแต่ละเขตก็ค้าขายต่างกันนะคะอืม
อืม เออ อืม ใช่เราก็มาดูเป็นภารกิจนะครับที่มาดูของที่ท่านอาจารย์เคยสั่งไว้แล้วก็ทำพิธีทิ้งไว้ที่นี่แหละแล้วก็จะเตรียมเอากลับไปให้
ค่ะ ใช่
พวกเราได้มีโอกาสเอาไปใช้นะเพราะว่าในช่วงก่อนจะเข้ายุคเก้าเนี่ยท่านอาจารย์ก็เตรียมตัวไว้แล้วแหละว่าอะไรที่มันจำเป็นต้องใช้ของบางอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้ภายในยุคเก้าเนี่ย
อืม วางแผนไว้หมดแล้ว อืม
ก็มาสั่งผลิตนะโดยปกติเราก็ไป
<coughs> ก็ท่านอาจารย์เลือกไว้ให้แล้วนะคะ
เมื่อเวลาแล้วก็ ตรงไหนที่นึงเรามาเก็บตกมาคุยรายละเอียดมาดูว่าเขาจะแพ็คส่งให้เรายังไงมาเช็คความเรียบร้อยของสินค้าที่ ท่านอาจารย์สั่งไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
นั่นแหละมาทำการบ้านแหละ
ค่ะ
เพื่อมาดูด้วยแล้วก็ในส่วนทางรีสอร์ทเองนะครับก็มีการปรับปรุงพัฒนานะ ช่วงนี้จะเห็นว่าเรามีโฆษณาบ่อยทาง Facebook ทางอะไรก็คือการมีส่วนที่ ช่วยมา ส่งเสริมการขาย
ฝ่ายการตลาด
ของรีสอร์ทของชื่อบ้านภูเขานะแล้วเราก็จะเน้นให้มีเด็กๆเข้ามามีสีสันเราก็จะมีของที่ระลึกขายของเล่นเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
ที่นี่นี่สวรรค์เลยของเล่นเป็นเมืองนะ เดินอย่างนี้ตาลายแต่เสียอย่างเดียวซื้อ10ชิ้นเขาไม่ขายซื้อ100 ชิ้นเขาไม่ขายเขาอยากขายทีเป็นพันๆชิ้น
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าซื้อ10 20 100หนึ่งไปอยู่กวางเจาแล้วเสียมาเลยเสียเวลา
อืม
ถ้ามายี่อูนี่ต้องมาเหมาทีเป็นรถเป็นพันๆชิ้นอย่างนี้ถึงจะคุ้ม
ค่ะแต่ เราก็บอกเลยนะเขา คือโดยการพัฒนาเศรษฐกิจเขาเนี่ยเขาก็ชัดเจนนะคะแล้วก็ผู้คนหลากหลายเราก็บอกเลยว่าอย่างเช่นโรงแรมที่เรานอนเนี่ยนะ
อืม
โรงแรม Marriott นะ
อืม
แบรนด์เนี่ยฝรั่งฝรั่งเลยแต่ขอโทษนะคะทำฮวงจุ้ยตั้งแต่ข้างหน้าเหมือนกันนะ
อืม อืมอืม
ไหนจะมังกรนะไหนจะเงื่อนไม่รู้จบนะไหนจะสีม่วงสีชมพูเพราะว่า
อืม อืม
อย่างที่บอกว่าในแต่ละเมืองของเขาเนี่ยเขาจะเน้นมากคือดอกไม้สีม่วงสีชมพูสีแดงเป็นหลักเลยนะคะ
เออ หมายว่าเขาอยู่บนพื้นฐานของความรู้ความมีการที่มีความรู้บ้างพอสมควรแหละซึ่งมันอาจจะถูกมันอาจจะผิดแต่อย่างน้อยมันค่อนข้างถูกนะแล้วมันก็
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
กลมกลืนกันไปอย่างเช่นการ ตกแต่งข้างทางถนนเนี่ยด้วยดอกไม้
อืม ค่ะ ค่ะ
ด้วยสีสันของต้นไม้
ใช่ค่ะ
หรือว่าอย่างในร้านค้าเองเนี่ยที่เขาตั้งกันเนี่ยนะมันก็เหมือนวิชาที่ท่านอาจารย์คล้ายๆกันนะ
อืม ใช่เช่นหมูออมสิน
หมูออมสินมีไม้น้ำเป็น
อืม ค่ะ
กว่าเป็น
หรือ
แว่นแก้วที่เราปลูกกันเนี่ย
อ่า หรือว่าจะเป็น
ใบกวนอิม
ถุงเงินถุงทองที่มีไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อ่า
อูฉายอะไรสักอย่างนะ
อืม
ลูก ฟ่งฉอยก๋อเนี่ยที่บอกว่าเป็นลูกกลมๆแห่งเรียกเงินเรียกทองนะคะก็คือเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า อืม
จะหารูปมาให้ดูนะเขาก็ใช้ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวดึงดูดพลังเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราพุ่งเข้าไปถามว่าเฮ้ยอันนี้เราบอกว่าอยากเอาไปเป็นที่ระลึกเขาก็บอกไม่ได้อันนี้เขาไม่ขายเพราะว่าเขาวางไว้เนี่ยเพื่อดึงดูดเงินทองมาอะไรแบบนี้นะคะ
อ่า เออ นั่นแหละ
ก็เยอะอยู่นะ
เออหรือการใช้ดอกไม้ที่วางไว้ที่เคาน์เตอร์
แล้วใช้ไฟ อืม เออใช่ถูกต้องค่ะ
เนี่ยดอกไม้หอมอย่างใช้ลิลลี่มีกลิ่นหอม
อืม ค่ะ
ลิลลี่สีม่วงอย่างเนี้ยนะก็ใกล้เคียงกับสีแดงที่พวกเราใช้กัน
ถูกต้อง
ก็เราก็จะมองเห็นว่าเขาใช้กันเป็นปกตินะเรื่องไฟเรื่องความสว่างอะไรพวกนี้นี่
ร้านนี่สว่างทุกร้านจริงๆนะป้ายไฟนี่เห็นตั้งแต่ซอยไหนเนี่ยนะคะ
เออ ถูกถ้าจะ ปิดไฟนี่ก็แสดงว่าปิดกิจการแล้วตอนนี้ร้านปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ปิดร้านแล้วอืม
เนี่ยก็ยังดีนะว่าเขาเข้าใจพื้นฐานแล้วก็รู้จักเอามาใช้
ค่ะ
ในนี้มันก็เลยทำให้ยกระดับรวมๆกันไปก็
อืม
ขายได้ก็ค้าขายดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าหลังจากโควิดก็ซบเซาลงไปนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวก็กลับมาเฟื่องฟูนะ
อืม คือ ที่เขาว่าซบเซาเนี่ยป๋าเพราะว่า
มันเปลี่ยนเป็นออนไลน์ใช่
ออนไลน์ใช่มันเป็นออนไลน์แล้วก็ ออเดอร์ที่เข้ามาเขาก็ออเดอร์ออนไลน์เยอะนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะบอกเลยนะว่าเทรนด์ของโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
ถูก อืม
ตั้งแต่เรามาที่นี่เนี่ยก็คือ1 cashless ก่อน
อืม
2 paperless นะคะแล้วก็3 plasticless นะของเขาดูแล้วเนี่ยเขาพยายามที่จะควบคุมทั้งหมดในการใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองเนี่ยให้น้อยลงจริงๆนะคะ
อืมอืม
เท่าที่เราดูใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่มีถุงพลาสติกใส่ของให้เขาไม่มีที่ใช้แพ็กเกจในโรงแรมเนี่ยก็ลดน้อยลงเยอะมากนะอืม
อืม ไม่ใช้เงินสดนะ
ใช่ไม่ใช้เงินสด
เกือบจะ 100%ละ
แล้ว ที่ชอบที่สุดตอนที่เรา ขึ้นรถไฟมาเนี่ยเราใช้พาสปอร์ตในการที่แทนตั๋วเลย
เออ เออไม่ต้องมีปริ้นตั๋ว
แล้ว ใช่ถ้าเป็นคนที่นี่เขาก็จะใช้บัตรประชาชนของเขา
อืม
แทนการใช้
ตั๋ว
บัตรตั๋วเลย
เออ
เพราะอย่างที่บอก paperless นะคะเขาบอกว่าเขาไม่ต้องปริ้นตั๋วแล้วใช้บัตรบัตรเดียวเลยทำได้ทุกอย่าง
อืม ใช้ได้ในทั้งหมดเลย
อืม
นะ
ก็แบบดีเนอะ
อ่ะ เออนี่คือความเจริญของเขาแหละ
พูดถึง นะ คือมันก็เป็นการเปิดหูเปิดตาอย่างหนึ่งที่ยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าในยุคเก้าเนี่ยเอเชียเนี่ยยังไงก็มาแรงเพราะว่า
อืม
วันในวันที่เราเดินทางมาถึงที่นี่เราเห็นคนทั่วโลก
อืม
ทุกสัญชาติ อินเดียปากีแอฟริการัสเซียยุโรปตะวันออกนะคะท่วมท้นจริงๆ
อืมอืมอืม แต่ว่า
ตะวันออกกลางเนี่ยคนก็เยอะนะ
ช่วงนี้เขาก็บอกว่ายุโรปไม่ค่อยมาแล้วเพราะว่ามันมีเส้นทางในการขนส่ง
ค่ะ อ๋อ มี One Belt One Road
เออมันก็ไม่ต้องมาเจอหน้ามาช้อปปิ้งกันแล้ว
ค่ะเขาก็ออนไลน์แล้วสั่งเอา
มันก็สั่งออนไลน์แล้วก็ส่งของได้เลยแต่ตอนนี้คนที่เข้ามาเนี่ย
โอ้
คือคนที่ยังไม่ได้เชื่อมกันก็คือเส้นแถบรัสเซียแถบอินเดีย
แอฟริกาตะวันออกกลาง
เออ
เนี่ยนะถึงบอกว่าให้เราเตรียมตัวไว้ให้มากนะคะในยุค9เนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันจะไวมากแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ย ขอให้ตามทันนะเพราะฉะนั้น
อืม
แม้แต่ในการจัดเคล็ดหรือทำเคล็ดเองเพื่อรับยุค9เนี่ยก็จะเป็นเคล็ดอีกชุดหนึ่งนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าท่านอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วเนี่ย
เออ นะแล้วก็ในชุดใหม่เนี่ย
เดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่าให้ฟังนะ
ค่อนข้างก็บอกตอนนี้ก็นิดหน่อยแล้วกันว่า
โมเดิร์น
มันก็จะ เป็นแฟชั่นมากขึ้นอย่างที่บอกว่าในยุค9มันมียุคของแฟชั่นเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ต้องเข้ากับสังคมสภาพแวดล้อมมากขึ้นในการตกแต่งบ้านในการตกแต่งสถานที่เนี่ย
อืม
ซึ่งมันก็จะไม่ใช่โอสไตล์เหมือนเดิมและมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของบางอย่างเพื่อให้มันเข้ากับสถานการณ์ได้มากขึ้นแต่ว่าคอนเซปต์หรือว่าหลักการมันก็จะเป็นหลักการเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่ารูปแบบของบางอย่างเคยเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ว่าบางครั้งเราถามท่านอาจารย์หรือเปล่าหรือว่าท่านอาจารย์เคยสอนเราไหม
อืม
ถ้าสอนไว้เนี่ยเราจะเข้าใจ อย่างหลายคนอาจจะคิดว่าอย่างก้อยยังงงอยู่เลยว่า
เช่น
ทำไมต้องเป็นเงินทองทำไมต้องเป็นไฟเงินไฟทอง
อืม
ทำไมเป็นทองเงินไม่ได้
อืม
เคยสงสัยไหม
ไม่เคยทำไมอ่ะก็เงินทองอยู่ด้วยกัน
แล้วทำไมถ้ามันเป็นทองเงินไม่ได้
ทองเงิน ก็ได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ดีที่สุดคือเป็นเงินทอง
เพราะ
เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้น
อ๋อถ้าเป็นทองเงินคือถอยมา
ถอยหลัง
ถ้าเงินจำนวนหนึ่งสามารถเป็นทองได้อีกอันหนึ่งคือมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วก็เลยเป็นการเพิ่มขึ้น
ใช่ งั้นเวลาอาจารย์บอกเวลาอ่านเหมือนอ่านหนังสือ
เงินทอง
ก็คือต้องจากน้อยไปมาก
ไปหามากอย่าสลับกันแล้วไฟเงินทองนี่นะเราเห็นจริงๆในร้าน นะ
เยอะเยอะส่วนใหญ่เขาก็ใช้กัน
คือส่วนใหญ่เวลาเขาติดเนี่ยเขาจะติดสองสี
อืม
เขาจะไม่ติดสีเดียวทั้งหมดเหมือนตลาดร้อยปีที่เราไปเดินเนี่ยก็มีไฟเงินและไฟทองก็สลับกันอยู่ในนั้นอืม
อืม คือสมัยโบราณเนี่ยอาจจะเหมือนอย่างเดียวถ้าอาจารย์ใช้ในสมัยโบราณเนี่ยเราจะใช้ไฟเงินทองเพราะว่า
ค่ะ อืม
ในระบบไฟฟ้าเนี่ยหรือระบบแสงของหลอดไฟเนี่ยมันจะไม่มีแสงผสม
ค่ะ ค่ะ
มันจะมี daylight กับ warm
อืม
ซึ่งมันจะให้สองอารมณ์แตกต่างกัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นในการที่เขาติดเงินทองเนี่ยเพื่อให้สองสีเนี่ยมันกลืนกัน
ค่ะ
แล้วมันเป็นการผสมของความอบอุ่นกับความสว่างเข้าไว้ด้วยกัน
อืม
นึกออกไหมแต่ปัจจุบันนี้นะปัจจุบันนี้มันมีหลอดไฟอีกชนิดหนึ่งที่มันเป็นสีตรงกลางคือสีที่ผสมทั้งขาวแล้วก็เหลืองมาพร้อมกันแล้ว
ค่ะ หมายถึงตัวแสง
ใช่
ที่มันออกมาคือมันผสมกันแล้วเรียบร้อย
ใช้หลอดเดียวเนี่ยมันก็จะให้แสงเหมือนกับแสงขาวกับแสง
ที่ ที่มีแสงขาวและแสงเหลืองปนกัน
ส้ม ใช่
ไม่ไม่
สว่างไม่มาก แล้วก็ยัง
แต่นวลตา
ให้ความอบอุ่นอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีเดี๋ยวนี้มีแสงแบบนี้ขึ้นมา
อืม
แต่ว่าอันนั้นก็แล้วแต่ว่าหลักการที่เราใช้ก็คือเนี่ยเราต้องการให้มันเกิดความแตกต่าง
ก็จริงๆแล้ว
ของพลัง
แม้แต่นั่งดูอยู่ในห้องนี้นะคะอันนึงก็ยังเป็นทองอันนึงก็ยังเป็นเงินเลยนะ
อืม อืม
โคมไฟที่เขาใช้ในบ้านเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ค่อยๆทยอยเล่าให้ฟังแล้วกันนะเอามาอวดของต้องเอามาอวดก่อน
นะก็มีเก็บตกแล้วก็ ถ้าอยากเรียนก็เดี๋ยวป๋าจะเอาไปสอนในห้องเรียนก็คงไม่ใช่ใช้คำว่าสอนเหมือนท่านอาจารย์นะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ก็คือไปเล่าให้ฟังแหละ
เราคงไม่บังอาจเพราะว่า
เพราะเราบอกแล้วว่านี่คือประสบการณ์การเดินทางที่เราก็ตามรอยท่านอาจารย์มานะคะเพราะว่าท่านอาจารย์ก็สั่งมาแล้ว
ไม่ ใช่ใช่
คือหลายอย่างที่ที่เราจะไปเนี่ยคือที่ที่ท่านอาจารย์เคยเปรยบางทีก็เคยเปรยว่า
อืมอืม อืม
จะไปแต่ติดนู่นนี่นั่นก็ยังไม่ได้ไปสักทีนะคะ
ยังไม่ได้มา นั่นแหละนะครับแล้วก็เราเอาไว้เราเก็บตกไปเล่าให้ฟังเอาแบบสนุกสนุกว่าเฮ้ยเราเห็นอะไรมาแล้วมันตรงกับสิ่งที่ท่านอาจารย์เคยสอนเราอย่างไงบ้าง
ใช่
เป็นประสบการณ์เป็นการแชร์ให้กับทุกคนเห็นนะเพราะว่าอย่างที่ป๋าบอกแล้วว่า สิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาได้หรือสร้างความมั่นใจในฮวงจุ้ยให้พวกเราได้เนี่ยเหมือนที่ท่านอาจารย์สร้างอยู่เนี่ยก็คือ
ค่ะ
การได้เห็
อืม
นของคนอื่นในที่เห็นทั่วๆไปนะ
อืม ค่ะ
เหมือนอย่างที่เขาบอกคนเราเนี่ยที่มันจะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยคือหนึ่งคือมันต้องเจ็บจนเกือบจะตาย
โอเค
อันเนี้ยเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
สองก็คือถ้าเป็นประเภทต้องการความรู้เนี่ยมันจะต้องรู้ จน เหมือนกับมีความรู้พอแล้วอะที่เชื่อจริงๆ
อืม
แล้วมันถึงจะเปลี่ยนได้เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ก็พยายามจะหาประสบการณ์เหล่านี้มาเติมให้กับพวกเราในการพาไปทัวร์เอานู่นมาให้ดูเอานี่มาให้ดู
อืม เหมือนว่าครั้งนี้ที่เรามานะคะเราก็ได้พบเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เขาใช้กันเยอะมากเนี่ยคือข้าวสาลีนะคะ
อืม อืม
ช่อข้าวสาลีสีทองนะซึ่งก่อนหน้านู้นที่อาจารย์เดินทางไปยุโรปนะคะตอนอาจารย์ไปเที่ยวเนี่ยอาจารย์ก็ได้กลับมาคือชามที่มีข้าวสาลีอยู่ข้างใน
ใช่ ใช่ใช่ ป๋ายังสงสัยว่าอาจารย์ซื้อทำไม
แล้วอาจารย์วันนั้นอาจารย์พูดว่าอะไร
มัน ก็มีกินมีใช้
ทีนี้เนี่ยเรามาเห็นที่นี่ว่าเขาใช้ประกอบกันเขาเอาไว้เป็นช่อแทนช่อดอกไม้ในการอวยพรเวลา
มันคือ เปิดกิจการใหม่
เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่เปิดกิจการใหม่นะคะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะ
ใช่ใช่
ค้าขายดีมีเงินทอง
บ้านเราไม่มีบ้านเราไม่ค่อยมีข้าวต้มแต่บ้านเรามีปลูกนะปลูกทางเหนือ
มากมายบ้านเราไม่มีใช่แต่อันนี้ก็คือเขาเป็นช่อใหญ่และเป็นสีทองเลย อืม
เขาเอาไว้ทำเบียร์
ค่ะ
เขาก็ม
ทีนี้เอาไงมันก็ไปเป็นเบียร์หมดแล้วไงนะ
ี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปหาดู
ก็เดี๋ยวดูก่อนนะเราอาจจะแบบว่ามีไว้ให้เป็นเคล็ดอุดมสมบูรณ์ในแต่ละห้องแล้วบอกเลยว่าภารกิจที่ป๋าสัญญาว่าป๋าจะมาตามหาคือ
เออ อืม
อะไรนะคะเต่ามังกรที่เปิดฝาได้เพื่อที่จะไปทำเคล็ด
อืม เออ
อุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งใช่ไหม
หา หาได้ละแต่มันมีตัวเดียว
เต่า
ก็ยกให้คุณหมอไปก่อน
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวที่เหลือ
ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวว่ากันนะโอเคใช่
เราก็จะได้สั่งได้เลยอันนี้สวยงามมากนะเปิดได้แล้วก็มี
เจ๋งตัวใหญ่ด้วยเห็นชัดด้วย
เออ
เหมาะมากนะจริงๆแล้วเหมาะมากที่จะตั้งในทิศเหนือนะคะเพราะว่า
อืม
ทิศเหนือเองก็เป็นทิศของธาตุน้ำแล้วในยุค9เป็นทิศของดาวมั่งคั่งแบบหนึ่งด้วยนะคะเอาละวันนี้นะคะก็ลาทุกท่านไปก่อนไปยังจะฝากเรื่องอะไรอีกไหมอย่าลืมการเรียนการสอน
อืม อืม ไม่ ใช่ใช่ใช่
คอร์สเร่งรัดนะคะคอร์สเร่งรัดที่บ้านภูเขา
ตอนนี้ปักหมุดให้แล้วนะแล้วก็ป๋าเองก็ปั ลงไปในเฟซส่วนตัวด้วยแล้วก็ปักหมุดลงไปในฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าด้วยนะเพราะว่าเราเอางานของท่านอาจารย์งาน100
โพสต์ อืม ค่ะ
วันท่านอาจารย์ขึ้นมาแทนก็เลยหายไป
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวปักอันนี้ไว้ก่อนเพราะว่ามันใกล้แล้วแหละวันนี้วันพุธแล้วนะก็คือพฤหัสศุกร์เนี่ยยังน่าจะจองได้อยู่นะครับ
ค่ะ
คือยังไงดูแล้วตัดสินใจก็ลองติดต่อไปที่
ลองสอบถามดู
รีสอร์ทชื่อบ้านภูเขาแล้วกันนะ
จัดบ้านให้ปังในยุค9
อันนี้ เป็นครั้งแรกนะแล้วก็สอนวิธีการนำไปใช้ให้ได้จริงๆแล้วก็จะได้รู้ว่าเวลาการจัดบ้านเนี่ยมันจะได้มีมุมมองที่แตกต่างจากทั่วๆไป
ค่ะ
แล้วก็เป็นการพิสูจน์นะว่าวิชาความรู้ของท่านอาจารย์เนี่ยแค่พื้นฐานเนี่ยนะ ก็สามารถทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้
เหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่บอกว่า หัวไม่ไปเลยกับคำว่าทิศทางหรือวิชาการที่มันหนักๆยากๆเนี่ยนะคะทำไม่เป็นเนี่ยก็คือไปเรียนโดยไม่มีพื้นฐานฮวงจุ้ยก็สามารถเข้าใจได้เช่นเดียวกันการันตีเลยนะคะ
ใช่ นะไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรเลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็แค่จำให้ได้แล้วกัน
อืม
อย่าเป็นอัลไซเมอร์แล้วกันนะครับ
แหมก็จดอ้าว
จดเอา
อ่าโอเค
นะครับ แล้วเราในวันที่เราเรียนเนี่ยเราทำการเรียนการสอนเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
อาจจะมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะว่าไปให้คะแนนบ้านตัวเองก่อนว่า
อืม
เป็นบ้านที่มีฮวงจุ้ยดีแค่ไหน
เขาเรียกนะว่าจะต้องยอมรับก่อนว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ระดับไหนเราถึงจะแก้ไขได้
มันถึงจะแก้ได้ใช่เพราะว่าข้อแรกสัมมาทิฏฐิมันต้องถูกต้องก่อนเราจะให้ทำ
ค่ะ
checklist ก่อนว่าวันแรกมาถึงเจอกันเนี่ยมันต้องรู้ก่อนว่าบ้านตัวเองประมาณอยู่เกรดอะไรได้คะแนนอะไร
อืม
หลังจากนั้นเราจะจัดยังไงให้มันดีขึ้นอันนี้ก็มีมาแล้วก็อีกอันนึงฝากนะถ้าใครอยากจะเรียนแล้วก็สมัครเรียนไปแล้วนะให้ถ่ายรูปบ้านตัวเองมาเยอะๆนะครับ
ค่ะ อืมเผื่อมีข้อสงสัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
หน้าบ้านหลังบ้านซ้ายขวาห้องนอนห้องอะไรใช่เวลาเรามีข้อสงสัยหรือเราเอามาเป็น case study เราเรียนกันในกลุ่มปิดของเราเนี่ยนะครับเราก็จะได้เอามาดูว่าเฮ้ยอันเนี้ยมาคอมเมนต์ดีว่าไอ้ตรงไหนมันไม่ดีหรือว่าตรงไหนมันควรจะปรับปรุงได้
อืม
จะได้ให้ทุกคนมีความรู้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ
ค่ะ
ก็เรียนกันเหมือนพี่น้องนะครับเหมือนป๋าเนี่ยกับก้อยเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นโค้ช
นี่ พูด พูดง่ายๆเลยว่าเหมือนเวิร์กช็อปนะคะในเมื่อคำอะไรนะคำว่าโค้ชใช่ไหมฮิตนะก็ดีค่ะเป็นโค้ชรอนกับโค้ชก้อยแล้ว
เรา นะเป็นเหมือนเป็นที่ให้คำปรึกษาแล้วกันเราไม่ถือว่าเราเป็นอาจารย์นะ
อ่ะ คือใช่ใช่ใช่ถือว่าเรามาให้ความรู้นะคะและให้คำปรึกษากันเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะ รักษา แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ของท่านอาจารย์ความรู้ทางด้านฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ยให้ยังคงอยู่แล้วก็เผยแพร่ไปเรื่อยๆนะเพราะว่า มีประโยชน์ต่อชีวิตจริงๆนะคะ ก็ฝากทุกท่านไว้ก่อนแล้วก็ถ้ามีโอกาสพบกันที่บ้านภูเขานะคะสวัสดีค่ะ